ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในตลาดนั่นคือ Isuzu D-Max V-Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดของ D-Max นี้มาพร้อมความแข็งแกร่งที่ผสานเข้ากับสไตล์ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยหากคุณกำลังมองหารถกระบะระดับพรีเมียมที่สามารถตอบโจทย์ทั้งงานหนักและไลฟ์สไตล์ของคุณบทรีวิวนี้คือสิ่งที่คุณต้องดู สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก คือรูปลักษณ์ที่ทรงพลังการออกแบบภายนอกได้รับการพัฒนาอย่างมากจากรุ่นก่อนและดีไซน์ในตอนนี้ดูพรีเมียมและดุดันยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงาหรือแบบสีดำขึ้นอยู่กับรุ่นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ ดี อาร์ ในตัวทำให้รถดูโมเดิร์นราวกับ เอส ยู วี ขณะเดียวกันฝากระโปรงและโป่งล้อดีไซน์บึกบึนช่วยเสริมบุคลิกที่แข็งแรงกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นพร้อมไฟตัดหมอกในกรอบที่สวยงามทำให้รถดูกระฉับกระเฉงและหรูหราไอ ปอพร้อมกันมองไปด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อที่ขยายออกและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วที่เสริมความสปอร์ตนอกจากนี้ยังมีบันไดข้างราวหลังคาและเส้นสายตัวถังที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่พร้อมลวดลายเฉพาะและฝาท้ายกว้างทำให้ทั้งสวยและใช้งานได้จริงโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ V-Cross สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความดุดันและความหรูหราได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมขุมพลังที่แข็งแกร่งแต่ปรับปรุงสมรรถนะและความประหยัดมากขึ้นไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร สำหรับคนที่เน้นความประหยัดน้ำมันโดยไม่เสียสมรรถนะมากนัก ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ปรับจูนให้ส่งกำลังได้นุ่มนวลรุ่นนี้ มีทั้งแบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สอง และ สี่ เอ็กซ์ สี่ โดยรุ่น สี่ เอ็กซ์ สี่ มา พร้อมระบบควบคุมการลุยหลายโหมดและดิฟล็อกหลังเหมาะสำหรับสายลุยออฟโรดอย่างแท้จริง Isuzu ยังปรับปรุงเรื่องการลดเสียงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบและรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะขับทางไกลบนไฮเวย์หรือเส้นทางทุรกันดารด้านความสามารถบรรทุกและลากจูง V-Cross ยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มด้วยตัวเลขที่สามารถสู้กับคู่แข่งได้สบาย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสังเกตได้ทันทีว่า Isuzu พัฒนาก้าวไกลแค่ไหนในด้านคุณภาพและฟีเจอร์ของภายในรุ่น V-Cross สองพันยี่สิบหก มอบห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหราพร้อมวัสดุสัมผัสนุ่มเบาะหนังในรุ่นท็อปและแผงคอนโซลที่จัดวางอย่างลงตัวจุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางในตัวมาตรวัดตอนนี้เป็นแบบดิจิทัลบางส่วนให้การแสดงผลที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ตามต้องการนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวาช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง อังพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เช่นกันคุณจะได้พบกับฟีเจอร์อย่าง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อฉุกเฉินและถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน มาพูดถึงราคากันบ้างแม้ราคาจริงอาจแตกต่างไปตามตลาดแต่คาดการณ์ว่า อีซูซุ ดีแมคซ์ วี-ครอส สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจสูงถึงประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกออปชั่นเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ความแข็งแกร่งของโครงสร้างและความอเนกประสงค์โดยรวมถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไว้ใจได้สำหรับทั้งงานหนักและการใช้ชีวิต แล้ว อีซูซุ ดีแมคซ์ วี-ครอส สองพันยี่สิบหก คุ้มค่ากับเงินของคุณหรือไม่ คำตอบคือ คุ้มแน่นอน มันมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดห้องโดยสารที่หรูหราและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีรวมถึงสมรรถนะออฟโรดที่จริงจังไม่ว่าคุณจะต้องการรถกระบะสำหรับการใช้งานประจำวันทริปผจญภัยหรือภารกิจหนักๆคันนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้าน และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ อีซูซุ ดีแมคซ์ วี-ครอส สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเจาะลึกเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto World Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า